กระโหกระโหกระโหโอ้โอ้โอ้ ทางนี้ก็สองแต้มครับ สองแต้มใหญ่ๆเลย ได้พร้อมกันเลยจากที่ไทยทั้งใดพี่น้องเนาะ <laughs> ถึกดีครับฝุ่นทั้ง เขาส้นกวางทั้งฝุ่นถึกดีครับ
ได้หนึ่งข้าวเหนียวนะจ้า
ถึกดีถึกดีครับโอ้ยฝนลิ่นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ บ่ฮ้อนเลยครับ ตอนนี้ก็รุ่นแหแพ แหแพน้ำ ฝุ่นโอ้ป่า โอ้มีแต่ตัวใหญ่เนาะ ปลาด แม่เป่งๆเลย ไปแป่งไง ผลงานเช่นสองครับรอบแรก มีแต่ป่าจีนวะ
ยี่สุก
ยี่สบ ไฟแป้งแง่เลยวะ
ได้ครับ
ได้หลายครับได้หลายป่าหลายครับมื้อนี้ครับ ขนาดว่าน้ำหลายก็ปีนึงยังได้หลายอยู่ เบิ่งเหียฟังหุ่นเด้อถุงปุ๋ย <laughs> นี่แม่นี่แม่เห็นเหียฟังเหรอ เบิ่งเพิ่นได้จนล้นเข่งนี่นะได้หลายคัก <laughs> จนล้นเข่ง ว่าเขาซ้ำ เพราะว่าส่วนมากปลาจีนเนาะจนล้นเข่ง
จับปลานะครับกำลังติดเต็มพี่น้องนะครับเพิ่นกำลังลงถึงแท้แล้วล่ะนะครับ
กำลังอ่อนอัว เอา ขึ้นแพแล้ว เอาจวดที่นี่
ใจเดียวนะครับผม
โอ้ท่านเอาสะดุ้งลง นี่ ท่านเอาสะดุ้งลง <laughs> เอา ผู้หนึ่งกับท่านร้อยไปเยอะไปเนี่ยเอา จวด
นะครับ9 โมงนะครับ49 นาทีนะครับ เปิดนะครับลงทำการจับป่านะครับ
จวดแล้วจวดแล้วบนเหีย โอ้จวดนี่ผู้อยู่ไกลๆอ่ะ เบิ้งสะดุ้งก้อนแล้วครับ
แหฟังนะครับป่าโดนหัวคนกับประเทศนะครับ สำหรับนะครับแหฟัง
เห็นไหมครับสะดุ้ง
นะครับ
มิด
ทำการนะครับเดินเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะครับห่วงนะครับปลา
ฮึบฮึบ
ลอยลงที่ใดพี่น้องนะครับ
โอ้โห ไปศพ สะดุ้งฟังในไปศพ
ขออนุญาตนะครับทำการ นะครับ มีสัญลักษณ์นะครับ
โอ้ย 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 โดด โอ้ย ศพโดด พุ่น พุ่น อยู่ โอ้ คำสาพุ่น ไปศพหน่อย โอ้ ลมมาอีกแล้ว สะดุ้งเลยสิพัง เออ ล้มเลยสิพัง โอ้ ภาพบ่สวยเลย โอ้ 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 ปลา โอ้ ไม้อะยะ โอ้ สะดุ้งฝั่ง สะดุ้งฝั่ง นี่ โอ้ ทั้งไม้ทั้งปลาไปที่นี่ โอ้ ปลาไหม โอ้ ปลาเจตัวงาม ปลานิล โอ้ โอ้ ปลากระสูบ ปลาด แหนี่คือหมานแท้ ปื๊ด อาญาเลยแหนี่แหม คุ้มค่า <laughs> ปาด ปลาอีแปงแหม โอ้ บ่ปวดแท้ เข้าท่า เข้าท่าครับ ปลาขาวเกตัวงาม อ้วน อ้วนปักเลย เอา ได้ครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ บ่ฮ้อน เสียที่เอาลมแฮง ภาพมันจะโดด โดด โอ้ ภาพจะบ่งามนะครับ เพราะว่ามันเป็นครึมๆ นะ โอ้ ปลาสิหลายครับมื้อนี้ครับ ปลาสิหลายอยู่ โอ้ โอ้ย สะดุ้งฝั่งแหม สิได้ย้ายหม่องบ่นี่ ลมแฮงเพิ่น โอ้ เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง เออ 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 ถืกดีครับทั้งฝั่งนั่น สะดุ้งฝั่งก็ถืกดี ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ ตักเอา ตักเอา เอา ปลาสิหลายแท้ครับมื้อนี้ แต่แหฝั่งก็ถืก <laughs> ถืกดีอยู่ ขนาดว่าน้ำหลายนะ ปีก่อนๆ นั่นก็บ่หลายปานนี้น้ำ โอ้ บัดนี้บ่ได้ บัดได้ บัดบ่ได้ โอ้ สะดุ้ง ได้บาดละสองสามตัว โอ้ นี่ เบิ่ง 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 แหพ่อสลี ได้หลายตัวแล้ว ปลาธรรมชาติ ตัวนี้ก็รุ่นแหแพ แหแพนำ พุ่น โอ้ ปลา ครับ บ่ตัวใหญ่แต่ว่าเข้าท่าครับ ปลาครับ จั่งปลาขาวเจนะครับ บักฝ่ามือง้างนะครับ เบิ่ง เบิ่ง พ่อชลีเรา เบิ่ง ตัวเดียว โอ้ อันนี้สะดุ้งใหญ่ดีครับนี่ <laughs> โอ้ สะดุ้งน้อย สะดุ้งตั้งน้อย ปาด เอ้า โอ้ ทุลักทุเล โอ้ <laughs> ได้หลายหลาย ปลาอีแป้งนี่โตงามเนาะ อ้วนๆ ไหม
ขาด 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 ขาด
<laughs> ปลาจ็อกเกอร์ ปลาจีน โอ้ ปลาจีน มีแต่ปลาจีนเอาต่อยเถอะ ปลาจีนหลาย นิด ถืกดีครับพุ่น ทางเขาสวนกวางทางพุ่นถืกดีครับ
ได้นึ่งข้าวเหนียวนะจ้า
ถืกดี ถืกดีครับ โอ้ย ฝนรินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบ่ฮ้อนเลยครับ จืนๆ แฉะๆ เอ้า ผู้หมานก็หมานครับ แต่ว่าส่วนมากปลาจีนนั่นแหละ ปลาจีน ปลาจีน ปลาสองตัวครับ ปลาอีแปง นี่ตัวงามเลย แปงปลาตะเพียน โอ้ย ฝนก็ตกเพราะฝน เพราะ มันเมียแล้ว นอนเองเลง โอ้ย ปลาก็ยังอยู่หรอกครับ ปลา ผู้ใดผู้บ่ พุ่น ได้ครับพุ่น ฝนตกรินก็ถ่ายยากพี่น้อง ย่านตะกล้องเปียก อ๋อ มาลุ้นแหพื้นนี้นะครับ ระวันเมื่อกี้ครับ พุ่นน่ะ สะดุ้งก็ได้ดีครับ บาทละสองสามตัว บาทละตัว ปลาจีนปลาอีแป้งปลาตะเพียนปลานิ่นปลาอีสบ ครับปลา ข้าวก็ได้ อาจจะว่าอาจจะบ่หลายนะครับ เป็นไดครับ โอ้แหสะอาด แหสะอาด แหนี่มันดีครับนี่แหม่วง ใส่คือเก่าครับปลานิ่นโอ้ ตรงนี้มันครับเดี๋ยวปลานิ่น โอ้ยฝนเลยฝน โอ้ยปลานางไงครับ ปลานางไง อึบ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  ขันมีโฮมมาไทยไปเลยพี่น้องเพราะว่าฝนลิ้น ฝนลินฝนลินฝนลิน ยันกล้องเปียก กระโหกระโหกระโหโอ้โอ้โอ้ รุ่น2 โลถึง3 โล โอ้บัง เออยังแห้งอยู่ยังแห้งอยู่ มันเสีย ท่านเห็นโตครับบังบังบัง โอ้3 ถึง 5 3 ถึง 5 กิโล เอ้ายังแห้ง ทางพี่กับว่าทางพี่อยู่ที่นี่ ปลายังบุ กระหัวกันติปลาจีน โอ้สองโตเลย
ลูกแม่ประพานเบิ่งคนเห็นหยังยกแม่
โอ้เบิ่งกระโหตัวนี้นี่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 พี่น้องนี่นี่ นี่ทางนี้ ทางนี้ก็สองแต้มครับ สองแต้มใหญ่ๆเลย ได้พร้อมกันเลยจังสีไทยทางไหนพี่น้องเนาะ <laughs> เออ สองแต้มครับสองแต้ม มันก็โหกับปลาจีนนี่ครับ คาดว่านะ ตัวใหญ่อยู่ เอาเบิ่งนี่กัน ปลาน้อยตักได้ เรียบร้อยครับ โอ้ 3 ถึง 5 กิโล เรียบร้อยเอาเบิ่งนี่ สูงนี่ ยังแห้งครับตอนนี้ยังแห้งอยู่ ขีบคือใหญ่เถอะมันปลากระโตกใหญ่ติครับ ปลากระโตกใหญ่ปลานวลจันทร์ โอ้ยังแห้งครับ ปลานวลจันทร์ครับปลานวลจันทร์ ต้องผู้หนึ่งต้องมา ไล่ไปเขาแนวตัก เอาเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งตัวน้อย โอ้มีแต่ตัวใหญ่เนาะ ปาด แม่เป่งๆเลย ไปแป่งไง มัน พันธุ์ผสม ปีนั้นแห้งอ้วนอุปุด้วยปีนั้น ป้อมๆอ้วนอุปุ ครับ ผลงานเช่นสองครับรอบแรก มีแต่ปลาจีนวะ
ยี่สุก
ยี่สบ ปลาอีแปงแง่เลยวะ
ได้ครับ ปลาอีแปงรุ่น10 เส้นแหละครับ คนไปเงี้ยคน
โอ้ปลาสวยใหญ่ โอ้ตัวใหญ่เดียว ตอนซ่อนปลาอีแปงตัวใหญ่เนาะ เบิ่งพี่น้อง สะดุ้งนี่จนล้นเข่งพี่น้อง <laughs> ถือคักไร <laughs> จนล้นเข่งนี่พี่น้อง แล้วล้นเข่งกันวะเนี่ย
ล้นแล้ว
<laughs> เออได้คักได้เนี่ย บัตร200นะวะครับ เอ้ยเข่งน้อยไร <laughs> จนล้นเข่งถือคักถึงเนี่ย ปลาหลายครับอีหลีครับน้องนี่ครับ ยังแม่มาซื้อปลาติ
บ่ มานี่ล่ะขายของที่เฮียนนี่ล่ะ
โอ้
ก็เลยออกมาเบิ่งว่ามันเจ้าได้ปลาหลายบ่
ได้หลายครับได้หลายปลาหลายครับมื้อนี้ครับ ขนาดว่าน้ำหลายก็ปีนึงยังได้หลายอยู่ เบิ่งแหฟังหุ่นได้ถุงปุ๋ย
ฟังคุณบอก
<laughs> นี่แม่นี่แม่เห็นแหฟังเหรอเบิ่งเบิ่งนี่นี่ถุงนี่ก็อาอยู่นี่ใกล้ๆนี่
บ่เนี่ย
ครับ นี่จะพูดได้หลายๆครับ
ใส่ที่ไหน
เมียนเมียนเมียน
ปีใดปีกายหรือปีก่อนเจ้าดาเนี่ย
<laughs>
เจ้าก็ได้
ที่นี่ปลาหลายครับ
ก็หลานน่ะโทรไปว่าได้ผมสิมาติดแหบ้านเฮาเด้
โอ้ โดดออกซ้ำ เขาสะดุ้งนี่มาที่นี่ เขา เบิ่งเบิ่งเพิ่นได้จนล้นเข่งนี่นะได้หลายคัก <laughs> จนล้นเข่ง ว่าเขาซ้ำ เพราะว่าส่วนมากปลาจีนเนาะจนล้นเข่ง ปึ๊บปึ๊บปลายังพี่น้องเพิ่นว่าปลาขาวพะนะว่า มันจะเป็นปลายัง
ปลาบูนี่ก็โลละ100 ร้อยแล้ว เพราะว่าฝนตก
<laughs> ฝนตกราคาเลยขึ้น โอ้ ทางเขาสวนกวางเฮอีกแล้วครับ ปลายังเทียครับ
อย่าปากเลยนะ อย่ามาบอกนะ
เอ้า ตกสะดุ้ง ตกตั้งทีนี้
โอ้ย ทีมงานนี่คือตกตั้งอยู่แต่ว่า
<laughs> โอ้ ปลานวลจันทร์ครับ ปลานวลจันทร์ นึกว่าปลาหนัง บ่แม่น ตัวใหญ่อยู่ เอ้ย เป็นตายกยากวะครับ บ่ธรรมดาเลยครับ ยกได้ สุดยอด ฝนก็รินพ้อฝน โอ้ โอ้ย ลิ้นแห้งครับ เออ เออ ไปอีกแล้ว เออ เอ้า <laughs> คุณครับ สะดุ้งคุณ เสื้อน้ำเงิน ไปอีกแล้วพุ่นน่ะ ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ไปอีกแล้ว เอา แหหว่านลงแล้ว สมพ่อมันน้ำหลายเนาะ ฝนตกแฮง ฝนตกแฮง น้ำมันเลยหลาย เอ้า ยกอีกเด้อพุ่น เอ้ย เพิ่นบ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง <laughs> กายกรรมเนาะ กายกรรมยกสะดุ้งเนาะ ว่าคันไอ้ไม้ยกหักนี่ อันใดหนึ่งนี่ต่ำเลยแหละ คันหัก ขากับคันหักนี่แหละทั้งต่ำ เพราะว่าเสียสมดุล เสียสมดุลเด้ แต่ว่ายกได้จังซี่บ่ธรรมดาครับ สุดยอดแล้ว
ลูกบักหลาได้ 40 บาทแล้วลูก ค่าตึกปากเลยอะ
<laughs> โอ้ หมานตัว หมาน หมาน ตัวรอบแรกกันหมานแล้ว โอ้ย ปลากระสูบใหญ่ ไปลาบ โอ้ แหฝั่งมาโพด แหฝั่งแม่ คือคักแท้ ทางนี้ <laughs> ปาด ไปเปียงไง เบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งไป แหฝั่ง แหฝั่ง โอ้ ปลาหลายดีน้องนี่ โพดโพ โพดโพ บัตร 200 มันคัก แหฝั่ง แหฝั่ง หมาน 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 แหหมาน แม่ดวงใจหมาน ขนาดเลย ปลาหลายอีหลีอยู่ มันปลากินสุแนวปลา ปลาหลายคักอยู่
แม่มูลกี่ได้ค่ะ
ปลาอีแปงมันอยู่ฝั่งตัวใหญ่ตรงงามเนี่ย โอ้ บางหันเห็นแหฝั่งเขาเจ้าก็ได้คัก กระโห้รุ่นพอ 5 โลบ่รุ่นนี้
3 โลนี่ล่ะ
ตัวงามอยู่
ว่านตัวใหญ่
เมื่อวานอยู่บ้านไหนครับเมื่อวาน
เมื่อวานไปบ้านแคน
โอ้ กระโห้
แม่น
ซื้อปลาดีเนาะ มันลังมาซื้อหลายแล้ว
90 บาทนึง